อันนี้เพิ่นเขาเอิ้นหยังหนูหยังเนี่ย
เออ เราก็เอิ้นหนูพุกใหญ่ค่ะ
หนูพุกใหญ่โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่นี่ค่ะ
ป๊าดพี่น้องบ่นี่นะครับ
อา
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับบ่าวกู
สวัสดีครับ สวัสดีครับประมอนครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับอมรฟาร์มนะครับมื้อนี้บ่าวมอนบ่าวโกนะครับพาพี่พาน้องอ่ามาอยู่ที่บ้านนาหว่าครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งวิธีการนะครับ เลี้ยงหนูนาครับตอนนี้เราเดินทางมาอยู่ที่ฟาร์ม ฟาร์มหนูนาประสบโชคนะครับผม
หนูน่าประสบโชค
บ่าวโกมักกินหนูบ่
มักอยู่ครับ
มักหนูใหญ่หรือหนูน้อยครับ
หนูน้อยๆนี่แหละ
เอานะครับสิเป็นหนูใหญ่หรือหนูน้อยนะครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ่ง วิธีการนะครับ เพาะเลี้ยงหนูนะครับว่ามีเทคนิควิธีการจังไดแน่เพาะยากบ่เลี้ยงยากบ่นะครับ มือนี้เดี๋ยวสิพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับว่าเพิ่นเป็นไผนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปรู้จักกันก่อนอื่นนะครับ พี่น้องที่เข้ามา ติดตามคลิปของทางอมรฟาร์มครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับช่องทาง YouTube นะครับช่องอมรฟาร์มหรือว่าจะทางเพจใน Facebook นะครับเพจอมรฟาร์มนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางอมรฟาร์มนะครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปครับติดตามในเรื่องของการเพาะพันธุ์หนูนาครับพี่น้องไปติดตามกันเลยครับ
Let's get it.
ครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ฟาร์มหนูนะครับฟาร์มหนูนา ประสบโชคนะครับมื้อนี้เนี่ยเรามายืนอยู่กับเจ้าของฟาร์มแล้วนะครับขอแนะนำ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวครับสวัสดีครับพี่ครับ แนะนำตัวพี่น้องเขาแน่นะครับ เอฟซี อมรฟาร์มมื้อนี้นะครับว่า
อ๋อโอ้ ค่ะ
ฟาร์มหนูนาประสบโชคเขานี่ อยู่จุดใดแล้วก็พี่ชื่อว่าจังใดแน่นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ อั่น ชื่อว่าแม่หวีเด้อค่ะ ฟาร์มหนูนาประสบโชค อยู่บ้านนาหว้า อั่น ทางมาบ้านเชือกนี่ค่ะ
ครับผมฟาร์มเปิดมาดุมมานานแล้วพี่
ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ครับผมผลตอบรับเป็นยังไงนะตอนนี้
ค่ะ ก็ดีอยู่ค่ะ ก็เรื่อยเรื่อย
ครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิพี่พี่วีเนาะ
ค่ะ
กับพาพี่พาน้องเขาไปเบิ่งวิธีการนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนสำหรับถ้าที่พี่น้องผู้ใดอยากสนใจอยากจะเลี้ยงหนูเออนะครับผมเพิ่นครับผมเพิ่นสิ
อยากสนใจอยากเลี้ยงหนูเนาะค่ะมาหาเราได้
อ่าเอาความรู้นั่นไปต่อยอดอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวสิรบกวนพี่วีพาเบิ่งนะครับพาเยี่ยมเยี่ยมชมฟาร์มมื้อนี้เนาะครับผมไปกันเลยครับพี่น้อง
ค่ะค่ะ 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 ค่ะ
เอาครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่วีเพิ่นพาพี่น้องมาเบิ่งว่า
ค่ะ
สมมุติว่าไผต้องการที่จะเลี้ยงหนูนะหนูนาในที่นี้นะครับ
ค่ะ
อ่ามันต้องเริ่มต้นจังไดเนี่ย
เริ่มต้นจั่งใดแหน่ติเราต้องมีวงบ่อค่ะ
ครับ
ต้องมีวงบ่อซะก่อน แล้วก็มีฝาปิดซะก่อน เรา
วงบ่อนี่ใช้ขนาดเท่าใดพี่
อ่าสี่สิบแปดสิบแม่นบ่ป๊าแปดสิบเซนค่ะ
โอ้ แปดสิบเซนนะครับ
แปดเอ่อวงบ่อนี่แปดสิบเซน
ใส่สองใส่สองท่อน
ใส่สองท่อนค่ะท่อนท่อนหนึ่งคันท่อนหนึ่งต่ำเอาอันเดียวมันก็สิกระโดดออกถ้ามีสองอันมันก็สิกระโดดบ่ไหวบ่ได้
ครับพี่น้อง อ๋อ ครับผมถ้ามันต่ำเกินไปหนูมันสิออกมาได้เนาะแล้วก็ต้องมีฝาปิดเนาะพี่
ค่ะ ต้องมีฝาปิดค่ะแล้วก็มีระบบน้ำ
โอ้ อ่ามาเบิ่งใกล้ๆครับตากล้องเนาะ
อ่ะตากล้องมาเบิ่งใกล้ๆมีมีระบบน้ำนำค่ะเฮ็ดให้มันของเรามันสิใช้แบบอัตโนมัติ
นะครับ หย่อนลงไปเลย
บ่ได้ใช้แบบขวดแบบอัตโนมัติเพราะว่ามันหลายบ่เราบ่ทนแต่สิใส่น้ำให้มันน่ะนะค่ะอันหนูรุ่นนี้อยู่ที่สามเดือน
โอ้
ค่ะ
อ่าเริ่มต้นนี่สมมุติว่าเราจะเลี้ยงเนี่ยเราต้องมีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ก่อนแม่นบ่พี่
แม่นค่ะมีต้องพ่อแม่พันธุ์ก่อน
โอ้ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นี่ราคาอยู่ประมาณเท่าใด
อ่าอยู่ที่ฟาร์มเรานี่สิขายขายสามตัวพันชุดละพัน
อ๋อชุดละ หนึ่งพัน มีสามตัว
มีสามตัวผู้หนึ่งเมียสอง
อ๋อครับสมมุติว่าเราซื้อมาแรกๆนี่สมมุติหรือว่าพี่น้องเราซื้อไปนี่มันใช้เวลาโดนปานใดในการที่จะแพร่พันธุ์หรือว่าออกลูกรุ่นแรก
ค่ะ อ่า มันก็แล้วแต่เราสิเลือกไซส์ไปเดะ
ครับ
ถ้าเราเลือกไซส์มาผสมแล้วเอาไปก็เดือนหนึ่ง
ครับ
ออกหรือบางเทื่อก็ยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดวันนะออกถ้าเราผสมให้แล้วเดะ
โอ้
ถ้าหนูหนุ่มสาวสิอ่าสามเดือนสี่เดือนนี่ก็ไปอยู่ประมาณสองเดือนจั่งออกลูกจั่งจั่งสิผสมได้
ครับ โอ้แล้วการที่เราจะผสมมันน่ะเราต้องไปขังเพิ่นไว้นำกันแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้แล้วเพิ่นสิผสมพันธุ์กันเอง
ค่ะ
แล้วตอนเพิ่นออกลูกนี่เพิ่นเพิ่นเราต้องแยกแม่อันตัวผู้ออกมาบ่หรือว่าให้มันอยู่ในบ่อเดียวกันเลย
อันอยู่อยู่ฟาร์มเรานี่บ่ได้แยกตัวผู้ออกค่ะให้อยู่นำกันทั้งสามตัวมันก็ออกมันก็จะออกสองแม่อันแม่หนึ่งออกแม่สองออกเพราะว่าเราผสมพร้อมกันเราเอาลงผสมพ้ร้อมกัน
ครับ โอ ครับ
มันก็สิออกไล่เลี่ยมาเบิ่งบ่อนี่มันออกมันออกพร้อมกันอ่าคือลักษณะบ่อนี่มันจะออกพร้อมกันนี่มันสิอยู่สิบแปดตัว
โอ้นี่ๆพี่น้อง
นี่นี่นี่ตัวผู้นี่ตัวแม่ค่ะนี่นี่มันมันกกลูกมันอยู่นั่นค่ะ
นี่มันออกลูกแล้ว ครับ
มันสิออกพร้อมกันสองตัวแม่ลูกอ่านำกันนะคะ
โอ้แล้วแล้วพันธุ์ของหนูนานี่มันมันมีพันธุ์ของมันบ่
อ่ามันก็ ก็มีพันธุ์เขาก็ว่าหนูพุกหนูแผงนี่แหละค่ะ
โอ้อันนี้เพิ่นเขาเอิ้นหยังหนูหยังนี่
เออ เขาก็เอิ้นหนูพุกใหญ่ค่ะ
หนูพุกใหญ่
ค่ะหนูพุกใหญ่
โอ้
อ่า
แล้วคอกหนึ่งแต่ละคอกเวลามันออกอยู่ประมาณจักตัวพี่
อ่าแล้วแต่บางตัวก็เก้าตัวบางตัวก็ห้าตัว
ครับ
ถึงสิบสองตัว
โอ้ถือว่าหลายเดะพี่น้อง
ถือว่าหลายค่ะ
ครับ
ถือว่าหลาย
และ
ถ้ารุ่นนี้บัดนี้รุ่นนี้เขาก็เป็นหนุ่มสาวกันนี่สองเดือนกว่าค่ะสองเดือนกว่าเขาแยกออกจากแม่นมา
อ่า ครับ
ถ้าอยากให้มันใหญ่เสมอกันก็อย่าให้เกินสี่ตัวห้าตัวต่อบ่อ
ต่อบ่อ
ค่ะ
โอ้ถ้าเกินนั้นมันก็สิแย่งอาหารกันเนาะ
หนูขุน มันแย่งอาหารกัน
พื้นที่กัน
ค่ะ บาดนี้ ตัวเออมันสิมีรุ่นนี่หลายค่ะ ตอนนี้รุ่นนี่หลายเพราะว่าเฮากำลัง อันแยกออกจากพ่อแม่มันนะคะนี่นี่หลาย
ครับ อ๋ออันนี้เป็นรุ่นๆเนาะ
เป็นรุ่นรุ่นค่ะ อันนี้พ่อแม่พันธุ์นี่ท้องแล้วรอคลอด
โอ้อัน อันนี้แม่พันธุ์ครับ
มามาส่องเบิ่ง
อันนี้ท้องแล้วเพิ่นว่า
อ่าท้องแล้วรอแต่คลอด
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่นี่ค่ะ
ครับ
อันนี้พ่อแม่มุกดาหารค่ะ มาจากสายมุกดาหาร
โอ้
ค่ะ
กกอกอยู่บ่ครับ
ค่ะ
มันกกอก
บ่บ่บ่มันบ้านกกอกดอก
<laughs>
ไปเบิ่งทั้งหมดอีกวันค่ะ
แล้วอ่า จากระยะเวลาที่เพิ่นคลอดคลอดออกมานี่ใช้เวลาจักมื้อเขาจั่งสิขายได้
ใส่ ขายได้แต่เดือนหนึ่งพี่เด้ค่ะ
โอ้เดือนหนึ่งนี่เพิ่นโตแล้ว
แม่นค่ะ
ใหญ่แล้วยังยังยังรุ่นนี้
ย่านนี้ก็สองเดือนกว่าค่ะ
จักมื้อ โอ้นี่สองเดือนกว่า
ค่ะ ค่ะ สองเดือนเกือบไปถึงสามแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะจะให้เบิ่ง
แล้วปกติส่วนใหญ่ปกติส่วนใหญ่เรานี่
เนี่ย รุ่นนี้นี่ เดือนนี่
โอ้นี่อันนี้รุ่นรุ่นน้อยลงมาจักหน่อย
นี่พร้อมพร้อมแยกแยกแยก
อันนี้เราต้องแยกบ่อออก
เออต้องแยกแต่ว่าเขายังไม่มีเวลาเฮ็ดน้ำมัน
ครับ
ค่ะ นี่แม่มันเขาก็ต้องเอาแม่มันออกแล้วเอาลูกมันอยู่ค่ะ
อ๋อถ้าลูกมันแน่นเราก็ต้องแยกบ่อออกอีก
นี่เดือน เอ่อขายขายขายลูกมันก็ตัวละห้าสิบหกสิบบาท
ครับ
ค่ะ ผู้ใดสิมาเอารุ่นนี่ไปไปเลี้ยงนะ
เอาไปเลี้ยงต่อได้เลยพี่น้อง
ค่ะเลี้ยงต่อได้เลย
โอ้
อ่าตัวละห้าสิบหกสิบบาทก็ว่าไป
ครับแล้วตลาดส่วนใหญ่ที่เราขายกันอยู่นี่เราขายเป็นเป็นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าขาย
ขาย ขายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายทั้งหนูเนื้อหนูเนื้อเขาเจ้าก็มาเอาเอง
โอ้หนูเนื้อนี่คือเราเฮ็ดไปให้พร้อมเรียบร้อย
ค่ะ
โอ้พี่น้องนะครับผู้ใดสนใจเด้อนะครับ
ผู้ใดสนใจมาได้เลยค่ะฟาร์มหนูนาประสบโชคอันนี้ก็ออกนี่มีสามตัวสีสมบูรณ์ขันขันออกหน่อยก็ลูกก็สีสมบูรณ์ตัวใหญ่ไว้ นะคะ
ครับ
คูรูคีรี อืม
อันนี้ประมาณเกือบๆเดือนเนาะมึงโตแล้ว
อ่าประมาณได้ยี่สิบมือนี่ละคือขันยางนั่นนะ
ครับ เออ
อ่า นี่ นี่ก็สิบกว่ามือสิบห้าสิบหกมือ ประมาณนี้
โอ้
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานี่มาจากไสเนี่ยพี่
กะมาน้ำแม่ค่ะพวกหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะที่เขาเจ้ามาเอาไปชำแหละขาย
โอ้
ค่ะลางเทื่อช่วงนี้มันเป็นโควิด
ครับ
ปกติเฮาส่งมุกดาหาร
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าส่งลาว
ครับ
ค่ะบ้านนี้มันโควิดเขาเจ้าไปไปไปลาวบ่ได้
เอ่อเอ่อเขาปิดด่านเนาะ
เอ่อปิดด่านมันก็ไปบ่ได้ก็ขายน้ำบ้านเฮานี่แหละค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เดือนค่ะนี่เดือนแยกแม่ออกเพราะว่ามันหลายหลายนี่มันสองบ่อนี่เป็นแม่สองแม่ มันอยู่บ่อเดียวก็เลยแยกไปใส่หันนะคะ
อืม
แยกไปใส่หัน แบ่งกันไป มองละเจ็ดตัวแปดตัว
ครับ
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นจั่งใดครับช่วงนี้
ช่วงนี้มันก็เป็นนำโควิดนี่นะจักหน่อย
ครับ
แต่บ่
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ถือว่า
โอเคแม่ใหญ่สอนโลดล่ะอืมดีอยู่ค่ะ
ตอบรับดีแม่นบ่พี่ โอ้พี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นถือว่าอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
เพราะว่าผลตอบรับแล้วก็ตลาดก็ค่อนข้างจะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอ่อค่อนข้างหลายเนาะพี่
แม่นค่ะ หนู หนู ภาคอีสานเรามันกินหนูเนาะ
แม่นนะครับ
เขาเจ้าก็เอาไปย่างแหน่ ผัดเผ็ดแหน่ เออ อบโอ่งแหน่
ครับ
แล้วแต่ อ่อมแหน่
แม่นแท้ ช่วงเทศกาลแฮ่ง
ขายดี
ขายดีเนาะพี่
ค่ะ บ่มีหนูขาย
โอ้ครับ ครับขายบ่ทันว่าซั่น
เออ
เฮ็ดบ่ทันขายพี่น้อง
หนู หนูบ่มีขาย
ใหญ่บ่ทันขาย
ค่ะ หนูบ่มีขาย
โอ้ยนะครับ พี่น้องนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดสนใจนี่แหละครับอ่าฟาร์มหนูนาประสบโชคนะครับ
ประสบโชคค่ะ
อ่า
มี มี มีหลายอย่าง เรากำลัง ตอนนี้เราก็มีปูนำ
ครับ
ปูเรากำลังขยายพันธุ์
โอ้ดีดีพี่น้อง
ค่ะคันผู้ใดสนใจในเรื่องปูก็มาติดต่อได้
นะครับ เดี๋ยว อ่า ครับ เดี๋ยวอ่าตั้งแต่ทางอมรฟาร์มเขาสิมาติดตามฟาร์มปูน้ำผีหวีอีกที่หนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
เนาะครับเนาะโอ้นะครับ
ถ้าผู้ใดสนใจหมูหันก็โทรได้ โทรสั่งได้
โอ้คือตอนนี้คือตั้งอิฐตั้งกอนี่จริง ๆ แล้วเฮ็ดร้านอาหารมาก่อนแม่นบ่พี่
แม่นค่ะ
ร้านอาหารนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหมูหันอยู่แล้ว หมูหันประสบโชคเพราะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเดินทางกันมานี่ ตอนแรกบ่บ่เห็นดอกป้ายฟาร์มหนู แต่ว่าเห็นป้ายประสบโชคหมูหันมาซั่นเฮ้ยมันคือชื่อเดียวกันเนาะว่าซั่นก็เลยได้นำทางมา
<laughs> ค่ะ
มองนี่แล้วว่าซั่นแม่นแน่นอนว่าซั่น
ค่ะแม่น แม่นค่ะ แม่น แม่นค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นฝะ เป็น เป็นบ่อแบบคอนโด
อ๋ออันนี้เป็นบ่อคอนโดพี่
ค่ะ มีลูกสอง มีสองแม่กับมี มีสองชุด มีตัวน้อยตัวใหญ่ล่ะค่ะนี่ มีสองแม่
อ๋อ
ผู้หนึ่ง
ไอ้จุดไอ้จุดอันที่ที่เพิ่นที่เพิ่นกุกอยู่ตรงนั้นน่ะเฮาเฮ็ดไว้เพื่อหยัง
บ่อน้ำให้กินน้ำค่ะ
อ๋อบ่อน้ำเพิ่น
ค่ะ ให้ ให้กินน้ำ จุกน้ำ
ครับ
อันทั้งนี้ก็เป็นบ่อหนูคือกันค่ะ อันนี้ขุน
ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งนี่
ขุนค่ะ ขุนนี่ขุน ขุน ขุนขายค่ะ
อันนี้ขุนเพื่อจะให้ไปขายเนื้อแม่นบ่
ขายเนื้อค่ะ
ครับ
ขายเนื้อก็โลละสองร้อยจ้ะ
อ่าอันนี้สั่งโลนี่พี่น้องแต่ถ้าถ้าอ่าถ้าเฮาเฮ็ดไปแล้วน่ะหมายถึงเฮาคั่วให้เพิ่นนี่
จ้ะสั่ง ตัวละเป็นตัวตัวละร้อยห้าสิบ
เฮาคิดจั่งใด
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ แล้วแต่ไซส์
โอ้เลยตาใส่พี่น้อง ถือเป็นราคาดีที่ดีมากนะครับ
ค่ะ
เป็นราคาที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
และเกษตรกรผู้ใดที่สนใจเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อมรฟาร์ม
ค่ะ อมรฟาร์มมาเลย
นะครับ
แนะนำมาเลย
อันนี้เป็นบ่อใหญ่พี่น้อง อันนี้เป็นลักษณะบ่อใหญ่
บ่อบ่อขุนใหญ่นะคะ เปิดได้เลยเปิด เปิด อันนี้ขุนใหญ่ อันนี้ขุนใหญ่ค่ะ
ป๊าดพี่น้องบ่อนี่นะครับ
อ่า
อันนี้
เวลาอย่างเขายก ยกบ่อนะยกบ่อหมายถึงว่าเฮา
ครับ
เฮา
บ่อนี่เขามีจักตัวเขามีจำนวนไว้แล้ว ลูกค้ามาซื้อก็ยกบ่อจั่งซั้นแม่นบ่ครับ
มีจำนวนมาแล้วค่ะยกบ่อไปเลย เพราะว่าบางคนนี่เขาไป
อ๋อ
ไปขังไว้ มันจะบ่กัดกัน มันจะบ่เป็นแผล เวลาส่วนเขาจะขายหมดนะ
ครับ โอ้
เออ เวลาเขาส่ง คือจั่งเขาส่งมุกดาหารจั่งซี้เขาบอกว่า
ครับ
อ่า ห้าสิบหกสิบโล เขาก็เอาบ่อใหญ่เขาบ่อเดียว
ครับ
เพราะว่าคันเขาเอาไปบ่อนั่นบ่อนี่มันกัดกันเป็นแผลบัดนี้ มันบ่น่ากินนะคะ
อืม
อันนี้ก็สองเดือนกว่า
โอ้ดูขนาดนี้แล้วดูสิ
ค่ะ สวยค่ะ
ขนาดนี้ก็สามารถขายได้แล้ว
ขายได้แล้วค่ะ
ครับ
อาหารอันหมูค่ะ
แล้วในรอบอ่าในรอบอ่าการตั้งท้องแต่ละรอบนี่ นะครับ
ยี่สิบเจ็ดมื้อ
ยี่สิบเจ็ดมื้อ
คลอดเลย
อ่าหลังจากเพิ่นคลอดชุดชุดนั่นแล้วอีกจักมื้อเพิ่นสิสามารถตั้งท้องได้อีก
อาทิตย์หนึ่ง
ป๊าดพี่น้อง
ผสมเลย อาทิตย์หนึ่งผสมพันธุ์เลย
มีแต่รายได้ด้วยนี่
ค่ะ รายได้
แสดงว่า สองสองเดือนต่อรอบไปเลย
แม่นเบิด ค่ะ
ตีตีต่ำๆพี่น้อง
ค่ะ ใหญ่จริงๆ
อันนี้หนูพันธุ์ใหญ่พี่น้อง
อ่ะ พันพันใหญ่
รุ่นใหญ่ นะครับ
หนู
ผู้ใดมักผู้ใดมักอ่อนๆก็อีกต้องอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ อ่ะ นี่ก็หนุ่มสาวนะคะ หนุ่มสาว เนี่ย ใครจะซื้อเป็นพ่อแม่พันธุ์เราก็จัดให้อย่างเงี้ย ชุดละพัน ค่ะ หนุ่มสาว
ไปโอเค ครับเป็นยังไงครับพี่น้องมือนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมฟาร์มหนูนานะครับประสบโชค ซึ่งภายในฟาร์มก็บ่แม่นว่ามีแต่หนูนาอย่างเดียวนะครับที่เพิ่นเฮ็ดทั้งอัน
มีทั้งปู
ปูนะครับ และมีหมูหันอีกด้วยพี่น้องนะครับซึ่งจริงๆเพิ่นเฮ็ดหมูหันมาก่อนมาซั่นนะครับแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดหนูนาแล้วก็ตอนนี้ก็สิมี
หมูหัน ค่ะ ค่ะ
เรื่องของปูนามานำนะครับเดี๋ยวเรื่องของปูนาได้เสีย
ค่ะ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
ค่ะ คันมันได้หลายๆสิโทรเอิ้น
มื้อนี้ ครับพี่นะครับก่อนอื่นนะมื้อนี้นะครับให้พี่วีนะครับฝากเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ
สถานที่ติดต่อเฮาว่าหากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาต้องการที่จะมาขอคำปรึกษาในการเลี้ยงหนูนานะครับ
ค่ะ สันกับฝาก ฝากกันเด้อค่ะ ฟาร์มหนูนาประสบโชค อยู่บ้านนาวาค่ะ
ขยับออกมาหน่อย
เพราะว่าหยังที่ค่ะ ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงอยากอ่าขยายพันธุ์จังซี่ก็มาหาเฮาได้มียินดีให้คำแนะนำค่ะ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์อย่างพี่
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าห้า หนึ่งเก้าสามห้า ค่ะ โทรมาได้เลยค่ะ
ครับผม เรียกว่ามีเพจบ่
เพจกะหนูอ่ะ หนูนาประสบโชค
ครับผมอันนั้นครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับใครสนใจก็สามารถจะติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
ค่ะ
พี่วีเพิ่นเนี่ยดียินดีนะครับให้คำปรึกษาพี่น้องทุกคนเลยนะครับ
ยินดียินดีให้คำปรึกษาทุกอย่าง ทั้งปู ทั้งหนู ทั้งหมูหันค่ะ
ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่วีนะครับที่
ค่ะ
สละเวลาพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมนะครับสถานที่ภายในฟาร์มนะครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ครับ